ในยุคที่ทุกโพสต์สามารถกลายเป็นชนวนแห่งการตั้งคำถาม เสียงจากโลกโซเชียลมักไม่เงียบ หากสิ่งที่เขียนไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เป็น และครั้งนี้ก็เช่นกัน เรื่องราวดราม่าที่กำลังลุกเป็นไฟ เริ่มต้นจากโพสต์อวยพรวันเกิดของหมอลำสาวชื่อดัง ที่ปีนี้อายุครบ สามสิบเจ็ด ปีเต็ม เธอเลือกใช้พื้นที่ส่วนตัวในการบรรยายความรู้สึกต่อคุณแม่ผู้ล่วงลับ ด้วยถ้อยคำสุดซึ้ง สะท้อนความรัก ความกตัญญูที่มีต่อผู้ให้กำเนิดและอบรมสั่งสอนเธอมา โพสต์ของหมอลำสาวเขียนว่า แม่จ๋า ปีนี้ลูก สามสิบเจ็ด ปีเต็มแล้วนะคะ กราบพระคุณพ่อแม่ที่ทำให้ลูกเกิดมา เลี้ยงดู อบรม สั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี ให้รู้จักทำมาหากิน ไม่เอาเปรียบใคร ยังจำคำสอนของแม่ได้เสมอ แม่เทพชอบพูดคำนี้ สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ทำความดีหากใครไม่เห็น แต่เรารู้ เทวดาเห็น อยากมีโอกาสกราบแม่ กอดแม่ บอกรักแม่ เอาเงินไปเซอร์ไพรส์แม่ อย่างที่เคยทำตลอด แต่วันนี้ไม่มีโอกาสอีกแล้ว รักและคิดถึงนะคะ นางฟ้าของลูก โพสต์นี้ในตอนแรกอาจดูธรรมดาเหมือนดาราหรือคนดังคนอื่นๆ ที่รำลึกถึงบุพการีในวันสำคัญ แต่โลกออนไลน์กลับไม่มองเช่นนั้น เพจดังเพจหนึ่งที่มักเกาะติดข่าววงการหมอลำ ได้แชร์โพสต์นี้พร้อมเขียนแคปชั่นที่หลายคนมองว่า ย้อนแย้ง อย่างเจ็บลึก แม่ใหญ่หมอลำกล่าว เป็นคนดีมีศีลธรรมน่ายกย่อง top one เชื่อว่าท่านสอนดี อีกี้มันซั่วเอง แค่ไม่กี่ประโยค แต่ชาวเน็ตก็รู้ทันทีว่าหมายถึงใคร และเป้าหมายของการประชดประชันคืออะไร เสียงจากชาวเน็ต คอมเมนต์มากมายหลั่งไหลเข้ามาในลักษณะที่ตั้งคำถามกับความตรงไปตรงมา ของข้อความที่หมอลำสาวเขียน โดยเฉพาะประโยคที่ว่าไม่เอาเปรียบใคร หนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกกดถูกใจมากที่สุด เขียนว่า ไม่เอาเปรียบหนึ่งร้อยล้าน เท่ากับเอาคนเดียวไม่แบ่ง แต่ไม่เคยเอาเปรียบใคร ขณะที่อีกรายเสริมแรง ศีลห้าข้อ ถือกี่ข้อถามก่อน บางคนตรงไปตรงมาว่า แม่สอนมาดีก็อีกส่วนหนึ่ง แต่หนูจะทำตามหรือเปล่า ก็อีกส่วนหนึ่ง ขณะที่แฟนคลับบางรายที่เคยให้การสนับสนุนก็ยังต้องออกตัวแรง ติดใจคำว่าไม่เอาเปรียบนี่ละ กล้าพูดเนาะ อายแทนเลย ใช้อยู่ทุกวันนี่เงินตัวเองล้วนๆ จริงไหม เมื่อถ้อยคำสวยงามมาเจอกับประวัติที่ผู้คนจำได้ ความขัดแย้งในความรู้สึกก็ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะสังคมไร้เมตตา แต่เพราะสังคมมองหา ความจริงใจมากกว่าคำหวาน คนจำนวนมากไม่โกรธที่ใครจะมีอดีตหรือจะผิดพลาด แต่เมื่อเขาไม่รับผิดหรือไม่เคย ส่องตัวเองในกระจก แล้วกลับเลือกจะพูดในมุมสูง ส่งผ่านภาพของความดีบริสุทธิ์ สังคมก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถาม เพจดังที่ออกมาโพสต์ในครั้งนี้ ไม่ได้พูดชื่อ ไม่ได้ด่าตรงๆ แต่สไตล์การเขียนที่แสบคันแฝงในประชดประชัน กลับโดนใจผู้คนจำนวนมาก ที่รู้สึกว่าพูดแทนใจ คำว่าอีกี้มันซั่วเองกลายเป็นคำเตือนเชิงปรัชญาแบบประชดที่ว่า แม้แม่จะสอนดี แต่ลูกจะทำตามหรือไม่นั้น ขึ้นกับจิตสำนึกของตัวบุคคล เรื่องนี้ไม่ได้แค่สะท้อนว่าโพสต์อะไรต้องระวัง แต่มันตอกย้ำว่า ความดีต้องมากกว่าคำพูด เพราะความดีไม่ได้อยู่ที่คำที่เขียน แต่อยู่ที่วิถีที่ใช้ชีวิต การโพสต์ว่าตนเองดี ไม่เท่ากับการใช้ชีวิตอย่างดีโดยไม่ต้องพูด สังคมให้อภัยเสมอ ถ้าคนเรายอมรับ ยอมเปลี่ยนและรู้จักขอโทษ ไม่ใช่แค่บรรยายถึงแม่ว่าเป็นคนดี แล้วตัวเองสวนทางกับคำสอนนั้นในทุกมิติ โลกนี้อาจไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และการพูดถึงแม่ด้วยความรักไม่ใช่เรื่องผิด แต่เมื่อคนพูดถึงแม่ผู้เป็นตัวอย่างความดี ขณะที่ผู้พูดมีประวัติที่สังคมยังไม่ลืม ย่อมถูกจับตามองเสมอ การอ้างคำแม่ไม่ใช่เกราะกำบัง ให้พ้นคำวิจารณ์ แต่ควรเป็นกระจกส่องใจว่า เราทำตัวให้สมกับคำสอนนั้นแล้วหรือยัง สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม และใช้วิจารณญาณอย่างมีสติ และในนามสื่อสุขสันต์วันเกิดหมอลำสาวครับ ขอให้มีสติในการดำรงชีวิตที่ดี ลูกสำคัญที่สุด คำพูดสะท้อนใจได้ แต่การกระทำสะท้อนตัวตน โลกไม่จำว่าโพสต์ว่าอะไร แต่จำว่าทำอะไรไว้ต่างหาก